คอหวยจับตาทะเบียนรถนายกรัฐมนตรี บิ๊กตู่ บินด่วนดูสถานการณ์น้ำท่วมเมืองคอน คอหวยไม่พลาดส่องทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีบินด่วนลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จ.นครศรีธรรมราช วันนี้ 7 ธันวาคมเวลา 8:16 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางด้วยเครื่องบินบาเทต 0.135 เอ็มไบรเออร์ จากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 บน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานครมาถึงยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ตำบลปากพูน อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ประสบภัย ตามกำหนดการเมื่อถึงนครศรีธรรมราชนายกรัฐมนตรีจะเดินทางด้วยรถยนต์ต่อไปยังศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมัง อำเภอเชียรใหญ่เพื่อฟังบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัย จากนั้นมอบเครื่องอุปโภค บริโภคให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,000 ชุด รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ อย่างไรก็ตามเป็นประจำของทุกครั้งที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ต่างจังหวัดก็จะมีคอหวยจับตาทะเบียนรถนายกรัฐมนตรี ซึ่งในครั้งนี้ Facebook ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีได้นั่งรถยกสูงทรานส์ฟอร์เมอร์ของกรมปภ.ทะเบียนหมายเลข 1 นข 2934 กรุงเทพมหานคร ซึ่งคอหวยก็ไม่พลาดเข้ามาส่องหาเลขทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้ ขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเลขเครื่องบินด้วย 1124